สวัสดีครับอู้ HIMSANAM วันนี้เรามาเจอกันทุกวันศุกร์ครับเรื่องของกีฬานะครับผมก็จะมีแขกเชิญมานั่งคุย มานั่งอู้มานั่งจ๋าให้ฟังกันนะครับเรื่องของกีฬาสัปดาห์นี้ผมมีเรื่องของฟุตบอลนะครับ กำลังเรียกว่าอยู่ในกระแสด้วยตอนนี้นั่นก็คือการที่จะเข้าสู่โหมดของการแข่งขัน ในอีกถ้านับแล้วก็น่าจะอีกเกือบเดือนละนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาวันนี้ผมมี สุภาพบุรุษ ลูกหนังนะครับผมให้ฉายาอย่างนั้นแล้วก็เห็นการปฏิบัติตัวมา นานและพอสมควรเหมือนกัน และล่าสุดก็เพิ่งได้รับการต่อสัญญากับต้นสังกัดนะครับ นั่นก็คืออาสาฬห์ เพ็งบ้านไร่นะครับวันนี้อยู่กับผมสวัสดีครับจ๊อบครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ จ๊อบตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านไหมเนี่ย
อยู่บ้านครับ
โอเคสบายสบายแล้วก็ลูกสาวลูกชายไปเรียนหนังสือทั้งคู่ใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับครับผมไปเรียนครับ
นะครับ จ๊อบล่าสุดเพิ่งเห็นบนหน้าเพจอย่างเป็นทางการ ของสโมสรแพร่ยูไนเต็ดนะครับว่า ตัวของคุณเองได้รับการต่อสัญญาจากแพร่ยูไนเต็ด นะครับเป็นนักเตะคนที่3นะ เป็นนักเตะไทยคนแรกนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นมารันเยากับทางด้านของทาคุอิโตะนะครับ
ครับ ครับ
นั้นก็เลยต้องขอ มาคุยกันหน่อยนะว่า
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างการได้รับการต่อสัญญาต้องขอแสดงความยินดีด้วยแต่จริงๆแล้วเอาตรงๆนะ อันนี้คืออย่างเป็นทางการเนาะแต่จริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ผมได้ยินมาสักระยะว่าคุณได้รับการต่อสัญญาแน่นอนอยู่แล้วนะ
ครับโอ้
นะกระแสข่าวผมดีไหมนะข่าวผมดีไหม
<laughs>
นะแต่เพียงแต่ว่าไม่แต่เพียงแต่ว่าที่อยากถามก็คือ
เออ
อยากให้จ๊อบ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ผมชอบฉายาที่มีคนให้คุณใหม่ล่าสุด นะเป็นคุณ X คุณ
ครับ
X นี่เป็นผู้บรรยายทางเหนืออีกคนหนึ่งผู้บรรยายกีฬาทางเหนืออีกคนหนึ่งที่ผมติดตามผลงานแกอยู่ นะครับ
ครับ
X เป็นทหารด้วยรู้สึกอย่างนั้นนะครับนะ
ครับใช่ครับ
ให้ฉายาคุณไว้ว่าฟานไดแห่งเมืองแป้โอ้โห
<laughs>
นะ อันนี้ผมว่าเหมาะสมเลยเหมาะสมเลยนะครับนะ
ครับ
เลยอยากถามจ๊อบหน่อยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ่ยกับการได้รับการต่อสัญญา จากแพร่ยูไนเต็ด อย่าบอกว่าเสียใจนะ
ก็ อ๋อดีใจครับดีใจ
<laughs> โอเค
ครับ
แล้วอะไรคือเหตุหรือปัจจัยที่คุณยังคงเดินต่อกับแพร่ยูไนเต็ด หรือว่าแพร่ยูไนเต็ดเลือกคุณ ไอ้ยังไงที่ไหนถูกกว่ากัน
ก็เราก็ เขาก็เลือกเราเราก็ เลือกเขา
พร้อมจะไปต่อ
มันก็มี ครับมีความสุข มีความสุขที่ได้อยู่ครับ ก็ขอบคุณด้วย ที่ยังไว้ใจ
ครับ
ในตัวเราและมั่นใจในตัวเราครับ
ครับคือในส่วนของจ๊อบเองอยู่กับแพร่ยูไนเต็ดนี่ จะเข้าปีที่4ใช่ไหมครับถูกไหมฮะ
ใช่ครับปีนี้ปีที่สี่ครับ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณมาอยู่ตอนพาแพร่ขึ้นจากดิวิชั่น3มาดิวิชั่น2เนาะ
ครับ
ครับหรือว่า T2 ก็ไปขอเรียกไปเป็นดิวิชั่น2ไม่มีแล้วนะครับเป็น T2 แล้วกันไทยลีก2
ครับ
ก็บ้านนอกผมก็คนโบราณเกินไปนะฮะแต่พอขึ้นมาไทยลีก2อยู่2 ปี
ครับ ครับ ครับ
ที่น่าสนใจคือแพร่ยูไนเต็ดไปเล่นเพลย์ออฟทั้ง2ปี
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ก็ต้องบอกว่า ปีแรกเนี่ยถือว่า ทำเกินเป้า
ครับ
เพราะว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อนขึ้นชั้นปุ๊บไปเลยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็พลาดในการเพลย์ออฟรอบแรก
ครับ
ปีที่2ไปอีก
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือ ตอนไปในปีที่2เนี่ย แพร่เองนี่เอากันตรงๆเนาะ เหมือน
ครับ
ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋
ครับ
ครับถูกไหมฮะ คุณเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอน2ครั้งด้วยกัน
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนั้นก็หลายคนก็มองว่าจากโปรแกรมที่เหลืออยู่ด้วย ดูจะค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ก็ยังสามารถที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟได้ ผมเลยอยากถามว่าอยากให้คุณลองมองย้อนกลับไปหน่อยในช่วง
ครับ
in season กับฤดูกาลปกติของแพร่ฤดูกาลที่แล้ว อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรหรืออะไรยังไงทำให้สามารถโชว์ขึ้นมาได้
ครับ ว่าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน มากกว่า
ครับครับ
ครับคุยกัน ก็ต้องช่วยกันให้มันผ่านขึ้นมาได้ที่คุยกันมันจะได้
ครับ
เราก็ มันเคยเราเคยเข้ามาแล้วเราเคยทำได้เราก็ต้องทำได้
อ๋อ
ครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยโครงสร้างของแพร่ในช่วง2ปีที่ขึ้นมาเล่น T2 เนี่ย ไม่ค่อยเปลี่ยนตัวนักเตะเท่าไหร่
ครับ
ถูกไหมฮะยังมีแกนที่เป็นนักเตะเดิมๆแม้กระทั่งอย่างตัวต่างชาติเองก็แล้วแต่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยแต่ถ้าโครงสร้างมันแข็งแรงนักเตะ เข้าใจกันอยู่เนี่ยมันก็น่าจะ
ครับ
ทำให้ออกผลมาเป็นแบบนี้ถูกไหม
ครับ
ทีนี้ในส่วนของอยากให้ตัดมาตอนเพลย์ออฟหน่อย
ครับ
จ๊อบไปลุยเพลย์ออฟมา2ครั้งเลยนะ
ครับ
ย้อนไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กับเพลย์ออฟครั้งที่2ตอนนั้นเนี่ยมัน
ครับ
คุยกันยังไงบ้างในทีมนักเตะหรืออะไรยังไงเนี่ยสถานการณ์ตอนนั้นเอากันตรงๆนะเพราะว่ามีคนมักจะพูดเสมอว่า แม่ถ้าภาษาเหนือนะมาเอาแตะ
ครับ
มาเอาแตะ อันเนี้ยอยากให้พูดในมุมของนักเตะด้วยเพราะจริงๆผมก่อนหน้านี้ผมเคยคุยกับโค้ชดาร์ตมาแล้วเหมือนกันตอนเมื่อช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว
<laughs> ครับ ครับ
แต่นี่ในมุมของนักเตะล่ะ กับสถานการณ์ที่เราไปลุยมาในเพลย์ออฟ
เอาแต่ครับเอาแต่เอาแต่เลยครับ
<laughs> เอาแต่เลยใช่ไหม
แต่มันยักบ่ได้ครับ
เนี่ยบอกได้
ครับ
<laughs> เออ
ทำไม่ได้จริงๆเรา
เออ
ก็ใช้ตัวก็ใช้เหมือนเดิม
เออ
เทคนิคอะไรก็เหมือนเดิมหมด แต่เพียงเรา
เออ
ก็ไม่อยากไปโทษ ดวงชะตานะครับ
อา
โชคชะตาบางครั้งมันก็ต้อง มีบ้างอะไรเงี้ยนาทีสุดท้ายแล้วหมดละ
ครับครับ อา
โป้งเดียว
อานะ
ยิงอย่างเงี้ยครับมันก็ อันนี้ความรู้สึกของนักฟุตบอลนะครับ
เพราะว่าในเพลย์ออฟจ๊อบก็ทำประตูได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
มันครับ วิ่งชนบอลครับผม
<laughs> คุณจะพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวในฤดูกาลที่ผ่านมานี่จ๊อบยิงกี่ประตู
สี่ลูกครับ
สี่ลูกนี่โหม่งล้วนๆไหมหัวล้วนๆเลยไหม
ครับ มี ชนกลางตัวเข้าลูกนึง
<laughs> โอเค
<laughs>
ขอให้ไม่โดนมือก็ถือว่าเป็นประตูแล้วกันนะ
ครับใช่ใช่ครับ
โอเคโอเคพอรับได้พอรับได้
ครับ เพราะอะไร
นะ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของ มองมาข้างหน้ากับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง แพร่ยูไนเต็ด พอกระซิบได้ไหม โครงสร้างเดิม ยังคงอยู่กันเยอะขนาดไหน นักเตะที่จะเข้ามาเอานะผมขอทางคุณแล้วกันทางอื่นผมเจาะไม่ได้ละผมขอทางคุณเลยแล้วกันนะ
โห
ไม่คืออย่างนี้คืออย่างนี้จ๊อบ
พี่เก่งก็ ถามอะไรที่
ไม่คืออย่างนี้
ถามเรื่องอ๋อ
ไม่ คืออย่างน้อยผมก็ต้องถามอ่ะคุณตอบไม่ตอบเป็นเรื่องของคุณนะไม่เพราะอย่างน้อยผมก็ตอบผมก็ถามแทนแฟนคลับ
ครับ
เพราะว่ามีไม่น้อยนะที่ถามมาทางเพจ HIMSANAM
ครับ
ว่าช่วยเจาะให้หน่อยสิเขาคงไปเจาะทางอื่นไม่ได้ผมดูท่าทางละนะ โดยเฉพาะแฟนคลับประจำของHIMSANAMผมชื่อเจ้าไก๊ไก๊เนี่ยโอ้โหแกจะถามมาแทบจะทุกวันเลย เปิดตัวเมื่อไหร่แถลงข่าวเมื่อไหร่โทษนะผมก็เลยบอกผมพยายามถามให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ขอมาช่องคุณหน่อยเป็นไงบ้าง
เจาะผมนะครับถามว่า
เออ <laughs> เฮ้ยเผื่อคุณหลงกลไงอ่ะว่าไง
ไอ้หลงไม่หลงเนี่ยเพราะเจาะลงไปก็ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ไม่หลง เออ
ครับ
ไม่แต่อย่างน้อยเนี่ยผมอยากให้แฟนแพร่
ครับ
ดีใจหรือว่า
ครับ
หรือมีกำลังใจหน่อยเพราะอะไร
ครับ
จริงๆแพร่ไม่ใช่เพิ่งซ้อมนะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
คุณแอบซ้อมกันมาเป็นผมว่าร่วมเดือนแล้วนะ
เออเกือบดีกว่าเกือบเกือบ
ภาพ ไม่มีภาพออกมาเฉยๆใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เสือซุ่มอยู่นะแพร่นะถูกไหมฮะ
ครับ
ทีมอื่นเขาเปิดดูหวือหวาตุ้ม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 เนี่ยไม่ทีมนี้นี่เขามีอะไรดีอยู่เหมือนกันนะนั้นอันนี้คืออย่างน้อยพอให้แฟนบอลได้ชื่นใจ นะ
ครับ
ว่าปีนี้เอาแต่อยู่เนอะไม่ใช่เอาแต่นะ
แต่ทุกปีครับ
เอาแต่ทุกปีนะฮะยืนยันนะคุณจ๊อบยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลแพร่รถ
ครับ ครับ
ม้าคะนองศึกสบายใจได้และปีนี้นะถ้าพูดถึงในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
ครับ
ถ้ามองดู คือจริงๆจะไม่พูดจริงๆเหรอว่าจะมีใครเข้ามามั่งเลยเนี่ยฮะไม่บอกจริงเหรอ
โอ้อันนี้มีใครเข้าก็บอกไม่ถูกก็ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามา
<laughs> ฮะ
ใช่ครับนี่ก็ซ้อมกัน
แต่ตัวนักเตะเนี่ยแหมคุณก็ซ้อมกันอยู่คุณก็ต้องเห็นแล้วสิตอนนี้คือโครงสร้างเดิมยังอยู่ส่วนใหญ่ไหม หรือว่าออกไปบางส่วน
อืม ออกเยอะออกเยอะครับ
ออกเยอะเหรอเยอะ
ครับ
เออ
ที่
แต่ที่
โพสต์ออกไปนี่ก็เยอะเยอะมาก
<laughs> รู้เห็นอยู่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 นะเห็นอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ามันก็เป็นวิถีฟุตบอลเนาะคุณจ๊อบเนาะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของ ตัวต่างชาติเอาเท่าที่รู้เนี่ยดูเหมือน
ครับ
กองหลังเซนเตอร์บราซิลไม่อยู่แล้ว
ครับ
นะ
ครับ
ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือน่าจะมี2อยู่แล้วล่ะนะ
ครับ
ยังรออีกหนึ่งว่าจะกลับมาหรือเปล่า
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ นักเตะแล้วกันส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนยังคงเป็นโค้ชดาร์อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วมีคนคู่อีกคนหนึ่งมาด้วยใช่ไหม
ใครนะครับ
คนคู่
อ๋อ
บัดดี้เขาอ่ะ โค้ชหนุ่มอ่ะ
อ๋อครับ
<laughs> นะโอ้แพร่นี่ปีนี้เล่นแบบ twin coach เลยนะฮะนะ
ครับ
คุณอย่าครับอย่างเดียวสิคุณจอม <laughs> นะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ทีนี้ผมเชื่อว่าอันนี้คุณต้องพูดกับผมได้แล้วล่ะก็คือ
ครับ
การเป็นนักฟุตบอล จ๊อบปีนี้อายุ37เล่นตำแหน่งกองหลัง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ผมอยากให้จ๊อบ ผมเชื่อว่าเส้นทางฟุตบอลอาชีพของคุณเนี่ยมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ
ใช่ครับ
ในภาวะแย่ๆในภาวะที่มีความรู้สึกว่าเนี่ย เราจะต้องมีการตัดสินใจหรืออะไรยังไงหรือมีอาการบาดเจ็บหรือยังไงคุณผ่านภาวะอย่างนั้นมาบ้างไหม
แย่สุดก็ ตอนบาดเจ็บครับ
อา ตอนไหนครับจ๊อบตอนนั้น
ช่วงทีสามก่อนขึ้นแต่เลขสอง
กับแพร่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย ความรู้สึกการทำยังไงตัวเองกลับมาเป็น
ก็วันแต่ เริ่มวันแรกที่ไปหาหมอก่อน ที่หมอบอกหมอถามคำนึงว่า
อาๆ
จะเล่นต่อไหม
โอ้โฮหมอ <laughs> โอ้โฮหมอถามจี้จริงๆจี้นี่หมายถึงว่าจี้จุดใจดำจริงๆนะไม่ใช่ว่าถามจี้ตลกนะเออ
ก็ใช่ ครับ ก็35อะไรตอนนั้นใช่ไหมครับ 35
อาใช่ 35
ครับเล่นต่อไหม
ครับ
เราก็ เล่นครับเล่นผ่า
อา
บอกผ่าโอเคครับผ่า
ผ่าตรงไหนครับจ๊อบผ่าตรงไหน
ต้องผ่า เอ็นไขว้หน้าครับ
เอ็นไขว้หน้าเลยเหรอ
ครับ
โอ้เออๆแล้วยังไง
ครับ ก็ หลังจากผ่าโอเคสโมสรก็ บอกว่าเดี๋ยว ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับ
อะฮะๆ
แล้วก็โอเค เดี๋ยวปีหน้า หายหายรีบกลับมาก็มาช่วยกันหน่อยนะ เริ่มมีกำลังใจดีขึ้นมาครับ
อันนี้คือสโมสรถามใช่ไหม
ครับ
อาๆๆ
ครับก็เลย มีแรงผลักดันทุกอย่างอ่ะโอเค ปีหน้าเรากลับมานะมีกำลังใจดีขึ้นมาเยอะก็เลยตอนช่วงปิดเล็กพอดีนะครับ
ครับๆ
ก็เลย ไปเช่าฟิตเนสเสียรายเดือนนี่เลย
อา
ใส่เลยครับ คือ6 เดือนนี่ ตามเวลาเป๊ะเนี่ย6 เดือนเป๊ะ
อ๋อ
เล่นได้เลย
ไม่แต่โอเคนั่นคือเรื่องของการฟื้นสมรรถนะตัวเองสมรรถภาพตัวเองนะครับแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของจิตใจล่ะคุณจ๊อบ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของจิตใจ
อ๋อครับ
เออ เรากู้ตัวเองยังไงเพราะว่าตอนนั้นเพราะผมเชื่อว่าคุณก็ไม่คิดว่าคุณจะกลับมาได้อะผมพูดตรงๆอะถูกเปล่าล่ะ
ใช่ครับเพราะอายุด้วยครับ
เออ เออแล้วคุณมีกำลังใจกับการที่คุณจะ มีแรงฮึดอะไรยังไงอย่าบอกว่าเป็นทหารนะเลยมีความรู้สึกว่า เลยนั่นน่ะผมว่าไม่น่าจะเป็นมันน่าจะมีส่วนเหมือนกันแหละแต่จริงๆเอาจริงๆแล้วในสภาพจิตใจตัวเองตอนนั้นเนี่ย เราพูดกับตัวเองยังไง
ก็ หนึ่ง มีเรื่องมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะลูก
อ๋อ
พ่อแม่ที่เราก็ต้องแบบคอยดูแลอยู่
อา อา
ยังส่งเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆครับ
ก็ต้องถ้าเก็บได้ก็ต้องเก็บให้มากที่สุด
อืม
เพราะมันก็ต้องใช้ทุกวันเงินพวกเนี้ย
อะฮะ อะฮะ
ถึงมีมากขนาดไหนมันก็หมด
ครับ
เราไม่ได้หา
อือฮึ
ก็คิดตรงนี้ครับสู้ให้มากที่สุด
อืม
จนกว่าจะมีทางออกครับผม
อาอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับ
ครับ
ที่ทำให้เหมือนกับว่าเรามีแรงฮึดกับการที่จะกลับมาเพื่อ สร้างสมรรถนะของตัวเอง นั่นคือภาวะที่เคยผ่านแล้วเลวร้ายสุดเลยใช่ไหม6เดือนด้วย
ครับ คิดว่าใช่คิดว่ามันน่าจะแบบพอแล้วอะไรเงี้ย
อา
ตอนแรก
ครับผม
แล้วก็ ตอนนี้ก็มีแอบแอบคิดอยู่
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขออนุญาตถามอันนี้เอาแนวที่มีความรู้สึกว่าเป็นนั่นคือผ่านจุดที่มันดูเลวร้ายสุดแล้วก็ฟื้นมาได้
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
อะทีนี้ในฐานะที่ด้วยวัย37เล่นตำแหน่งกองหลัง
ใช่ ครับ
ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโดย record นี่ลงทุกเกมเลยใช่ไหม
เกือบเลยครับ
เกือบใช่ไหมครับ
ใช่ครับเกือบเลย
อา
มีโดนแบน
นั้นอยาก อะฮะๆ
โดนแบนที่ไม่ได้ลง
อา เลยอยากถามหน่อยว่า
ครับ
ดูแลตัวเองยังไงเพราะหนึ่งคุณผ่านจุดที่มันบาดเจ็บหนักมาแล้ว
ครับ
แล้วตอนกลับมาตอนนี้อยู่ในสภาพที่100%แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ถามว่า100% 100%นะแต่ ก็มีบ้างถ้าเราไอ้ส่วนที่เราเจ็บ
ครับ
ถ้าเรา ไม่ ไปดูแลมันต่อ
อา
มันก็จะ มันก็ จะอ่อนแอ
อะฮะๆ
ใช่
อาเพราะฉะนั้นคุณจ๊อบ วางตัวเองในเรื่องของการดูแลตัวเองยังไง
ครับ
วัย37นะนี่อย่างน้อยเนี่ยเป็นทริกให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆได้เลยนะ
ครับ
เหมือนผมเคยถามบวรตาปาบวรตาปาเขาบอกว่าเขาดูแลตัวเองด้วยการหนึ่งก็คือเรื่องโภชนาการที่เขาเน้นมากเลย
ครับ ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการฝึกซ้อมโดยเฉพาะการ train ตัวเองให้หนักกว่าเดิม
ครับ
เพราะเขารู้ว่าเกมที่เขาต้องไปเจอในสนามเนี่ยเพราะวัยเขาก็ประมาณเฉียดๆคุณอยู่เนาะ30อาจจะอ่อนกว่าคุณนิดหน่อยเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเกมที่เจอในสนามด้วยตำแหน่งที่เขาเล่นคือ
ครับ ครับ ครับ
hard man ด้วยเนี่ยเขาก็ต้องดูแลตัวเองอันนี้ในส่วนของคุณจ๊อบล่ะเป็นยังไง
ครับ ผมก็จะดูแลส่วนที่ผมขาด ก็รู้
อย่างเช่นยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ก็ ถ้าเรา ขาดตรงเรารู้ว่าเอ๊ะเราหมดแรงเล่นสนามหมดแรงที่ขาแล้วอ่อนล้านะแล้วก็เตะเวทเตะส่วนที่เรา
อืม อ๋อ
อะไรที่เราขาดไป
ครับ อันนี้คือเสริมตัวเองพิเศษไหมอยู่ในคอร์สของสโมสรหรือว่า
ครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ อาๆๆ
ไอ้เรื่องกินอะไรเนี่ยเรื่อง ผมเรื่องเวอะไรเนี่ยก็ มัน เราเป็นนักเตะที่แบบไม่ค่อยเท่าไหร่
อะฮะๆใช่
ไม่ค่อยไม่ได้มี
คุณไม่ใช่
เสริมแบบซื้อเสริมใช่
คุณไม่ใช่สายกล้ามปูนะ
ครับ ครับแต่เคยมีไหมเคยมีซื้อกินบ้างไหมก็เคยสมัยก่อนเคยอยู่ครับ
อะฮะๆ
แต่นี้ไม่ครับก็ปกติ
อา อา
เสริมที่ขาดอย่างเดียวเท่านั้นเอง
เสริมที่ขาดอย่างเดียว
ครับ
แต่ก็เสริมพิเศษตัวเอง
ใช่เรารู้ว่าเราขาดอะไรเราก็เสริมของเราตรงนั้น
ท่าน อ๋อ อา ทีนี้ในส่วนของ การที่ จะบอกหรือว่าไกด์ให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆเพราะว่าตอนนี้ผมดูว่า นักบอลหลายคนเองในการขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย เขาก็ดูเหมือนว่าเขามีความรู้สึกว่าเออเนี่ยพอเขาขึ้นมาได้บางคนก็เอาตรงๆนะ
ครับ ครับ
เหมือนหลงระเริงกับชีวิตตัวเอง
ใช่
คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนี่ยอยากให้คุณลองมีมุมสะท้อนกับการที่จะบอก
ครับ
เขาเหล่านั้นกันหน่อยว่าเฮ้ย มึงดูพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะอยาก
อ๋อ
ให้คุณจ๊อบ แนะนำน้องๆกันหน่อย
ครับ ก็ น้ำ ที่เรากินก็ ไม่มีเต็มแก้วครับ
อา
แม้กระทั่งตอนนี้
อะฮะ
ผมก็ไม่ได้เก่งนะ
อะฮะ
คือ กลับกลายเป็นพวกน้องๆที่เข้ามาใหม่ๆพวกที่เล่นไทยลีกมาสูงๆ ติดธงมา
ครับ
ผมก็ยังเรียนรู้กับเขาเลยทุกวันนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ใช่สไตล์ตัวเองไม่ใช่ เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา
อืม
ใช่ ประมาณนี้ครับเพราะว่าผมก็เรียนรู้จากพวกเนี้ยผมก็เริ่มมีประสบการณ์ ขนาดผม37ปีนี้แล้วผมก็ได้ประสบการณ์จากเขานี่แหละ
อ๋อ
ยิ่งมา เก่าๆก็มีพวกพี่แป๊ะ ที่ล่าสุดที่ได้กลับไปเจอพวกเขาแบบเนี้ย
ครับ
โอ้เขาสอนเราเรารู้ได้อีกเยอะเลย
อา
แม้กระทั่งรุ่นน้องที่เข้ามาใหม่
ครับ
เขาประสบการณ์จากไทยลีกเขาสูงกว่าเรา
ครับ
เคยผ่านบอลเขาเร็วอะไรเงี้ยครับเราก็เนี่ยแหละจำจากเขา ดูน้องเขาบ้างเอ้ยทำไม เราเคยเจอ แบบนี้นะทำไมเราไปเจอแบบนี้ทำไมเขาเก่ง เนี่ยครับเรียนรู้จากเขาเรียนรู้เพิ่มเติม
ครับครับ
ครับ
เออก็เป็นวิธีคิดแล้วก็เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ก็อยากจะสะท้อนไปถึงนักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆที่จะเตรียมขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ
ครับ
ทีนี้ ขอถามเรื่องไลฟ์สไตล์บ้างนะ
ครับ
เบาๆกันหน่อยเครียดๆมาดูหน้าตาคุณเครียดเหลือเกินนะ
ได้ครับ
จ๊อบ เดี๋ยวถามหน่อยอะไรคือการดลจิตดลใจเวลาคุณไปทำประตูได้แล้วมีท่านี้แล้วกลายเป็นท่าฮิตของสโมสรแพร่ด้วย
ครับ
ท่านั้นมันมายังไงเนี่ย
อืมมัน ท่าเดียวในใจ
ท่าไหนท่าไหนขอเดี๋ยวคนไม่เห็นอาจจะเดี๋ยวอาจ insert ภาพแต่เพียงแต่ว่าขอจากต้นฉบับหน่อยแล้วกันท่าไหน
ครับ
ที่เป็นท่าที่คุณทำ เชิญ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 เออ มายังไง
เอามันไม่เหมือนเขาอยู่แล้วครับเรา
<laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจอยู่แต่ตอนนั้นแวบยังไงตอนนั้นแวบยังไงครับ
คือที่ ใช่ฮะ
ตอนนั้นแวบขึ้นมาได้ยังไงว่ากูต้องเอาท่านี้เหรอวะกูยิงประตูได้อะไรเงี้ย
เรานึกเราเป็นทหารอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เราก็ มันคงเป็นท่าดีใจที่ เหมาะสมที่สุด
<laughs> โอเคแหม
ครับ
อยู่เป็นนี่หว่าอยู่เป็นนี่หว่า
<laughs>
<laughs> เออนะ
รอด ครับ
แล้วกลายเป็นว่าเป็นท่าที่เป็นท่าฮิตของนักเตะแพร่เลย
ครับ
ถูกไหมแล้วก็มาเป็นทีมด้วยถูกไหมครับ
ครับใช่
ผมเห็นหลายช็อตเลยเวลาทีม HIMSANAM ก็ไปถ่ายรูปมาเนี่ยผมก็เห็นอยู่เขาก็จะมีท่าเวลาพวกคุณดีใจมามุงธงเสร็จคุณจะมาท่าของคุณท่านี้เลยนะ
ครับ ครับ
เออ <chuckles> เออนี่คือต้นแบบเลยนะนี่คือต้นแบบของการทำเลยทีนี้ในส่วนของครอบครัวขออนุญาตพูดถึงนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับครับ
ภรรยาหนึ่งนะ
ครับ
<laughs> โอเคโอเคภรรยาหนึ่งลูกสอง
นี่ตอบเร็วมากเลยครับ
<laughs> นะโอ้อยู่ข้างๆแน่เลย ภรรยาลูกสองลูกสาวลูกชายนะคนโตเท่าไหร่ล่ะคนโตเท่าไหร่ล่ะ
ครับ ตัว8
8 ขวบนะ
ครับคนเล็ก6ครับ
สาวนะฮะ ลูกสาวคนโตชื่อจัสมินนะฮะ
ครับ
ลูกชายคนเล็ก6 ขวบเหรอห่างกัน2 ปีนะ
ครับ
ชื่อน้องตุลนะครับโอ้กำลังวัยเข้าเรียนหนังสือตอนนี้ทั้งสองคนเรียนอยู่ที่แพร่ทั้งคู่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ แล้วคือของคุณจ๊อบเนี่ยอย่างหนึ่งที่อยากให้เป็นแบบอย่าง ก็คือการเป็น
ครับ
Family Man ด้วย
ครับ
ไปกันแบบครอบครัวเวลาเที่ยวหรือเวลาอะไรกันยังไงกันแล้วแต่เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ยังคงยึดเหมือนเดิมไหมคือ ภรรยาแล้วก็ลูกก็ยังเข้าไปดูในทุกเกมที่เวลาลงสนามไหม
อ๋อ ปีที่แล้วใช่ครับแต่ปีนี้แฟนอาจจะไม่ได้ดู
อ้าวทำไมอ่ะ
อันนี้เรียนอยู่ออสเตรเลียครับ
เอาไปแล้วเหรอ
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง เพิ่งไปวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ไปเปลี่ยน
ไป Work and Travel ที่นั่นเหรอ หรือว่าไปเรียนด้วยไปเรียนด้วยเหรอ
ครับ ครับเพิ่งเรียนเห็นได้3-4 วันครับ
อ๋อแล้วยาวไหมนานไหม
ก็ยังไม่แน่ครับ
อ๋อ
ก็มีแผนว่า ครับจะตามกันไป
แต่
ครับ ครับ
<laughs> เอาน่ะขอให้จบฤดูกาลนี้ก่อนนะ
ครับครับครับ
นะ แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
งั้นตอนนี้คือคุณก็ต้องดูแลทั้งสองคนดิ
ใช่ครับ
เจ้าจัสมินกับเจ้าตุลสิใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่งั้นเวลาในเกมก็ยังต้องมีสองคนที่เข้าในสนามอยู่เหมือนเดิมมั้ง
มีครับแน่นอน
ใช่ไหมฮะเพราะว่านี่เป็นภาพที่ชินตาอยู่แล้วไม่ว่าจ๊อบอยู่สโมสรไหนนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีลูกๆของเขากับภรรยาแต่ตอนนี้ภรรยาไปอยู่
ครับ
ออสเตรเลียนี่ผมเพิ่งทราบนะว่าไปอยู่ออสเตรเลียนะครับ
ครับ ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่ชื่นชมก็คือนอกเหนือจากความเป็น Family Man แล้วเนี่ย เขาไม่เคยหยุดนิ่งนะ
ครับ ครับ
คนคนนี้เนี่ยไม่เคยหยุดนิ่ง มักจะหาอะไรทำเสมอ
ครับ
ไอตัวเบเกอรี่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันในช่วงโควิดใช่ไหมถูกไหมฮะตอนนั้น
ครับใช่ใช่ครับ
เออแล้วตอนนี้เบเกอรี่ไม่ได้ทำแล้วเหรอ
อ่า
ว่าจะไปลองชิมซะหน่อย
ตั้งแต่ <laughs> ไม่ได้ทำครับตั้งแต่แฟนไปก็ไม่ได้ทำเลยครับ
เออ อ๋อเนี่ยคือเนี่ยครับคือตัวอย่างคือมีความขยันด้วยนะครับ มี การดูแลกันในครอบครัวที่ค่อนข้างจะอบอุ่นทีเดียวล่ะครอบครัวนี้นะฮะแล้วก็มักจะมีอะไรออกมาแปลกๆอยู่เสมอนะฮะ TikTok ของคุณเนี่ยนะฮะ <chuckles> นะครับ คุณบอกว่าคุณเป็นคนนิ่งๆแต่ผมไม่เชื่อว่ะ <chuckles> นะ
โอ้ มันก็ต้อง
TikTok คุณมาแต่ละอย่างนี่มันไม่ใช่เลยอะ <chuckles> นะ
มันต้องมีบ้างมีบ้าง
อ๋อเหรอโอเคๆๆแล้วก็โทษนะครับนอกเหนือจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วเนี่ยก็รับราชการด้วย
ครับ
เป็นทหารนะหลายคนก็ทราบกันจ่าจ๊อบอยู่ที่ไหนครับคุณจ๊อบ
กับ ม1,700ครับอุตรดิตถ์ครับ
ม.1,700อยู่อุตรดิตถ์เนาะ
ครับ
เออตอนนี้ก็รับราชการอยู่ที่นั่นด้วย
ครับ
ทีนี้คำถามสุดท้ายวางแผนอนาคตตัวเองยังไง เพราะตอนนี้ก็เหมือนเปรยๆมาแล้วนี่ใช่ไหมว่าอาจจะขออีกปีเดียวใช่ไหมเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ฮะ เหรอ
เอา ที่ไหวนะเอาให้รอดก่อนครับ
เอาให้รอดก่อนเนาะ เออๆๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอย่างที่บอกครับว่านี่คือนักเตะที่ผมให้ฉายาว่าเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆได้เลย แล้วก็อยากให้เอาเป็นแนวทางด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับเราคงต้องตามลุ้นผลงานของผู้ชายคนนี้ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง นะครับแล้วก็ลุ้นแพร่ยูไนเต็ดด้วยว่าอะขอเป็นแบบแฮตทริกแต่เป็น Third Time Lucky แล้วกันก็คือพอได้เข้าไปสู่รอบ Play Off หรืออาจจะไม่ Play Off ขึ้นไปเลยโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะเพราะว่าตอนนี้รอบข้างคุณเขาก็ไปหมดแล้วไงถูกไหม
ครับ
ลำพูนที่คุณเคยเล่น
ครับ
ลำปางที่คุณเคยเล่นนะ
ครับ
อ่ะแพร่บ้างละคุณจ๊อบเนอะ
ครับผม
ก่อนไปออสเตรเลียขอเอาแพร่ขึ้นชั้นหน่อยแล้วกันนะ
ครับครับ
ในเมื่อบอกเอาแต่วันนี้ขอบคุณด้วยครับคุณจ๊อบอาสาเพนบ้างไล่นะครับ นักเตะของแพร่ยูไนเต็ดตำแหน่งยังหมายเลขเดิมไหมหมายเลข5เหมือนเดิมไหม
น่าจะเหมือนเดิมครับ
น่าจะเหมือนเดิมเอาละครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้พูดน้อยต่อยหนักจริงๆสวัสดีครับลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ